โอเคครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีทำมีดนินจานะครับ หน้าตาก็อย่างนี้นะครับ เท่ไปเลย เราไปดูที่ทำกันเลยครับ โอเคครับ นี่ครับเราก็ได้อุปกรณ์มาแล้วนะครับ โอเค เราก็ใช้กระดาษสมุดนะครับ ผมแนะนำว่าเป็นกระดาษสมุดนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นกระดาษ A4 เนี่ย ผมทดลองทำดูแล้ว มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ สำหรับผมนะ ผมว่ากระดาษสมุดเนี่ยดีกว่า ครับ แล้วก็ฉีกเลยครับ ไม่เป็นไร ฉีกเบี้ยว เนาะ ก็ขี้เกียจใช้กรรไกรก็ช่างมันเถอะ นะครับ นี่ครับ เราก็ได้กระดาษมาใช่ไหม อย่างแรกครับ พับครึ่งเลยครับ พอพับครึ่งเสร็จนะครับ กางออก ทีนี้เราพับปลายให้มันเป็นแบบแหลมนะครับ แบบจรวดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ พับอย่างนี้เสร็จใช่ไหมครับ พับอีกทีหนึ่งครับ พับข้างๆนะครับ ข้างๆตรงเนี้ย เข้ามาครับ เข้ามาหาเส้นตรงกลางนะครับ ที่เราพับกึ่งกลางไว้นะครับ อีกทีหนึ่ง นี่นะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ อย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็พับ แล้วกลับด้านให้ปลายแหลมเข้าหาเรานะครับ แล้วก็ทีนี้เราก็พับข้างๆครับ เข้ามาครับ เส้นตรงกลางเนี่ยครับ ไม่ต้องให้มัน ไม่ให้ตรงเนี้ยมาติดอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่นะครับ ให้มันแบบมีช่องตรงกลางเพื่อเอาไว้ใส่ที่ด้ามจับด้วยนะครับ พับเข้ามานะครับ โอเคครับ ทีนี้นะครับ พอเราได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ พับข้างๆเข้ามาอีกหนึ่งทีครับ ให้มันตรงกับเส้นตรงกลางนะครับ ให้มันเป็นปลายแหลมอะครับ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ โอเคครับ แล้วก็จะได้แบบนี้มานะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลายแหลมของมันนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตรงด้ามจับให้เราจับอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ยังไม่ต้องติดเทปอะไรนะครับ ให้เอาไว้จะได้วัดขนาดครับ นี่ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็มาทำตรงส่วนด้ามจับกันเลยครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็ได้กระดาษอีกครึ่งหนึ่งมานะครับ ที่ผมฉีกเบี้ยวไปเมื่อกี้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราจะม้วนไว้ข้างใน อย่างแรกเราลองพับครึ่งดูก่อน พับครึ่งเสร็จแล้วก็พับด้านนี้ สมมุติว่าถ้าใครฉีกขาดของผมนะ ก็ลองทำแบบนี้ได้ แล้วพับอันนี้เข้าไป เพื่อเก็บรอยขาด หรือถ้าใครไม่ขาดก็ม้วนไปเลยได้นะครับ แต่ว่าเนี่ยถ้าม้วนไปมันจะไม่เท่ากันนะ แบบเนี้ย ก็ทำแบบนี้ก่อนแล้วค่อยม้วนก็ได้ครับ นะครับ ก็ม้วนไปครับ ให้เป็นที่จับนะครับ วิธีจะดูให้มันตรงไหมก็ดูที่เส้นนี้ก็ได้ครับ ถ้ามันตรงก็คือ ถ้ามันแบบเส้นมันตรงกันก็คือเราม้วนตรงนะครับ เนี่ยครับ ที่ส่วนหนึ่งที่กระดาษสมุดมันดีกว่าด้วยนะครับ โอเคครับ ก็เมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามีเสียงนะครับ เมื่อกี้ก็ตัดไปนะครับ โอเค ทีนี้ถ้าเรา พับมาได้แบบพอประมาณแล้วนะครับ อันเนี้ยพักไว้ก่อนครับ หาอะไรทับไว้ก็ได้ครับ แบบ ไม่ให้มันออกนะครับ แบบเพราะว่าเราจะต้องใช้สกอตเทปติดนะครับ เราก็เอาอันนี้มาก่อนนะครับ นี่ครับ เนี่ยเราก็ต้องใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วก็เทียบนะครับว่าขนาดพอดีไหม พอเราใส่เข้าไปเราก็ปล่อยเลยครับ ให้มันบังคับรูเลยครับ เนี่ย เราก็ปล่อยให้มันคับใช่ไหม แล้วเราก็ลองดูว่ารูปร่างขนาดประมาณไหนยังจะสวย อันเนี้ยถ้าใหญ่ไปใช่ไหม เราก็ลดลงมาหน่อย นะครับ อันนี้นะครับ ถ้าเราถือถนัดมือแล้วก็ อันนี้พอดีด้วย โอเค แล้วก็ เลือกขนาดเท่านี้ครับ แล้วก็ม้วนให้มันได้ขนาดที่เราต้องการ เราสามารถเลือกขนาดที่เราต้องการตามแบบการถือถนัดได้เลยนะครับ เพราะว่าเนี้ยเรายังไม่ได้ติดครับ เราสามารถขยายหดอะไรได้อีกครับ ถ้าเราคิดว่าเราพอดีประมาณนี้แล้วนะครับ ก็เอาเนี้ย วางทับไว้ก็ได้ครับ เอ๊ะ ไม่ได้ นี่มันเบาเกินไป ก็ต้องหาอะไรวางทับไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มันขี้ออก หรือไม่ก็ให้ใครมาช่วยติดเทปก็ได้ครับ แต่ว่านี้ผมไม่ได้ให้ใครมาช่วย เพราะว่า ปั้นไปซะแล้ว โอเคครับ ผมจะหนีบเอาไว้แล้วกันนะ แล้วก็ ทีนี้เราก็ จะตัดออกนะครับ เราก็ได้เทปมาแล้วนะ แล้วก็ เช็คอีกทีหนึ่งว่ามันได้ขนาดที่เราต้องการใช่ไหม แล้วก็ดูด้วยนะครับว่ามันตรงไหมนะ ไม่ใช่ว่าด้านหนึ่งเล็กด้านหนึ่งใหญ่นะครับ โอเค ทีนี้เราก็ติดตรงกลางเลยครับ หรือถ้าใครแบบอยากจะทำให้มัน แบบ safety หน่อยก็ติดทีละข้างก็ได้นะ แต่ว่าสำหรับผมมันไม่สะดวกเพราะว่าผมทำคนเดียวไง ทีนี้ นะครับ แล้วก็ติดได้แล้ว แล้วก็เอามา ไว้กับอันนี้ ถ้าเราเห็นเป็นด้านเนี้ยครับ ให้เอาด้านที่มีรอยพับอะขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ไปแล้วอะมันจะได้แบบด้านเนี้ยมันจะได้เรียบ มันจะได้สวยครับ โอเคครับ ก็ใส่เข้าไปเลยครับ เนี่ยก็จะเห็นใช่ไหมครับมันโผล่ตรงนี้ ไม่เป็นไรนะครับ ดูก่อนว่าตัวเนี้ยพอดีไหม นี่นะครับ ถ้าตรงนี้พอดีปุ๊บ ถือว่าใช้ได้ก็ เอาเทปมาติดเลยครับ นี่ครับ เอาอันนี้ออกมาก่อน ปิดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตอนที่เราติดนะครับ ไม่ต้องให้มันไอ้นี่เราติดนะครับ ตอนที่มันแบบ เอาอันนี้ออกมาแล้วให้มันแบนๆนี่แหละครับ ก็ติด นะครับ ตรงนี้ติดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้ใส่เข้าไปได้ ตอนใส่นี่อาจจะมีอุปสรรคนิดนึงนะครับ เพราะว่าการพับด้านในครับ นี่ครับ เราก็จะได้แบบนี้ใช่ไหม นี่ สามารถเลือกขนาดความยาวได้นะครับ ตามที่เราต้องการ สมมติว่าเราจะจับประมาณนี้ให้มันเหลือมานิดนึงนะครับ ให้เหลือตรงก้นมานิดนึง ความยาวที่เราจะจับก็ประมาณนี้ใช่ไหม นี่จะจับแบบนี้ หรือจะจับแบบนี้ก็ ถ้าจับอย่างนี้ ความให้มันก้นเหลือมานิดนึงนะครับ ทีนี้ก็ วางไว้นะครับ แล้วก็ติดกาวกับติดเทปเลย นี่ครับ ตรงนี้ก็ติดเทปเลย นี่ครับ มันก็จะติดแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเราอยากให้มันแข็งแรงแข็งแรงตรงไหนนะครับ ก็ ติดได้นะครับ นี่ครับ เช่นตรงนี้นะครับ ที่มันแบบจะเพิ่มเยอะใช่ไหมก็ ติดไปเลย นี่ครับ นี่เราก็จะได้มาแล้วนะครับ ทีนี้ก็ยังเหลืออีกนิดนึงนะครับ เอาไว้เผื่อ เป็นที่แขวนนะครับ สำหรับแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ เอาไว้เผื่อบางทีจะใส่นิ้วหรือว่าจะเอาแขวนไว้ที่ไหนอย่างเงี้ยง่ายๆนะครับ ก็จริงๆแล้วมันไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่หรอก แต่ว่าผมก็ ทำตามจาก ที่เห็นมานะครับ มันก็ แบบนั้นอะมันดูดีก็นะครับ โอเคครับ นี่แล้วก็เอากระดาษอันนี้ก่อนนะ ทีนี้ เราก็พับครึ่ง ครับ พับครึ่งเสร็จใช่ไหม เป็นอย่างนี้ ผมก็พับครึ่งอีกทีหนึ่งครับหรือว่าสำหรับใครนะครับไม่อยากเปลืองกระดาษก็ทำอย่างนี้ก็ได้ ฉีกครึ่งก็ได้ เพราะว่าอันเนี้ยสามารถใช้ถ้าจะพับครึ่งแล้วทำอ่ะก็ใช้ได้แค่อันเดียวครับแต่ถ้าเราจะฉีกครึ่งก็ใช้ได้2อันนะครับก็คือถ้าเราทำแบบนี้ครับก็คือ มีดอันเนี้ย1อันนะครับจะใช้กระดาษ3แผ่นแต่ถ้าเราใช้แบบฉีกครึ่งก็จะได้2แผ่นครึ่งนะครับต่ออันนี้1อัน ถ้าผมก็ฉีกเอาแล้วกัน ไกลตัดมันยุ่งยากนะครับขี้เกียจ เบี้ยวนี้ไม่เป็นไรนะครับสามารถใช้ได้อ่ะ เดี๋ยวผมจะใช้อันนี้ให้ดูแล้วกันเพราะว่า อันนั้นสำหรับเผื่อใครที่ฉีกแล้วมันเบี้ยวผมก็จะใช้อันนี้ เป็นตัวอย่างนะครับ นี่ครับ เป็นอย่างนี้ครับแล้วก็พับไปเลยครับ ปกติถ้าเราได้อันเนี้ยก็พับครึ่งแบบเนี้ยได้เลยแต่ว่าสำหรับอันนี้ พับตรงครึ่งแล้วก็พับอันนี้เข้าไปครับเพื่อเก็บรอยที่มันขาดนะครับ ถ้าสำหรับคนที่ฉีกขาดนะครับ นี่ก็จะได้ขนาดเท่ากันกับที่อันนี้มันพับครึ่งนะครับ เท่ากันเลยนะครับ แล้วเวลาทำจริงๆอ่ะทำแค่อันเดียวก็พอนะ แล้วก็พับครึ่งอีกทีครับ ทีนี้ก็พับครึ่ง พับครึ่งพับครึ่งพับครึ่งไปเรื่อย โอเค มันจะได้ประมาณนี้นะนี่แล้วก็ดูมันก็จะใหญ่กว่าใช่ไหมครับ อ่าฮะทีนี้เราก็ เงี้ยถ้าสำหรับผมนะผมจะพับแบบนี้ คือพับตรงปลายเนี่ยเข้ามาตรงกลาง เนี่ยเมื่อกี้เราพับครึ่งไปแล้วใช่ไหมครับจะมีรอยอยู่นะครับก็จะมีตรงกลางนี้ เข้ามานะครับ แล้วตรงนี้เอาเทปติดครับ โอเคครับเจอละ นี่ครับทีนี้เราก็ติด2อันนี้เข้าด้วยกัน นี่ครับ ก็ได้แล้วนะ ทีนี้เราก็หันอันนี้เข้าแบบนี้ เราก็จะได้อย่างนี้ใช่ไหมครับนี่เราก็ลองเอานิ้วเราใส่ดู นี่นิ้วเราใส่ได้อย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็กดลงครับ เนี่ยสมมตินิ้วเราใส่ได้แล้วจับข้างล่างครับกดลง กดแบบนี้ครับ ให้มันเป็นแผ่นแบบตัวทีครับ เพื่อเราจะได้รู้ว่าตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับทีนี้เราก็จะได้พับครึ่งตรงนี้ พับครึ่งตรงปลาย ที่มันไม่เกี่ยวกับที่เราจะเอาใส่นะครับ นั่นแหละ แล้วก็เอาอันนี้ใส่เข้าไปในนี้เลยครับ นี่ครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ นี่ครับแล้วเราก็ เอาเทปมาติดอีกนิดนึงนะครับเพื่อความแข็งแรง ก็อันนี้จะเป็น วิดีโอที่ต้องใช้เทปเยอะหน่อยนะครับ เพราะมันไม่ได้แบบพับใช้กระดาษอันเดียวแล้วก็เสร็จเลยนะ โอเค พอเราใส่เข้าไปแล้วก็รัด ตรงนี้นิดนึงนะครับ โอเคครับนี่ทีนี้เราก็เสร็จแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นไง อันยาวหน่อยนะครับอันนี้ ก็ นี่ครับ อันนี้จะเป็นแบบด้ามจับสั้นอันนี้จะด้ามจับยาวกว่า นี่อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ พอดี ครับอันนี้ก็เป็นอย่างนี้ครับแต่ว่าส่วนท้องอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ นั่นแหละ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เวลาโชว์ก็โชว์ด้านนี้เอาแล้วกันเนาะ ทีนี้เอาไปอวดเพื่อนนะครับ ก็เท่ดีแล้วแต่ว่าใครจะ แบบไหนนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปสนุกๆมาอีกนะครับแล้วก็สอนทำนู่นทำนี่นะครับใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ โอเคครับผมก็จะไปหาความรู้มาแล้วก็มาสอนนะครับหรือบางเรื่องที่ผมรู้แล้วก็จะเอามาสอนเลยนะครับ ขอบคุณครับ